เดี๋ยวสิเบิ่งได้ครับ ชื่อว่าคุณ สุทธินีนะครับ คุณสุทธินีอยู่จังหวัดมุกดาหารครับผม จังหวัดมุกดาหารครับผม ก็ส่งไปไกลเติบอยู่มุกดาหารครับ ปาเจโร่ครับปาเจโร่5460ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวยอดฮิตขายดีในตัวนึงนะครับที่ผมขายอยู่เนาะ ขายมาหลายปีเลยพี่น้อง ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวให้เบิ่งคร่าวๆเนี่ยครับ ปาเจโร่5460ก็จะมาพร้อมกับสเตอร์แหวนครับเป็นด้านใน เป็นสเตอร์แหวนบ่เป็นสเตอร์เฟืองครับนี่นะ คุณไอ้ เอี่ยงก็ลืมอยู่ <laughs> ลืมดูเลยว่ะ <laughs> มาซื้อก่อน คุณสุดที่นี่ เพิ่นว่าให้ปรับจูนเครื่องให้นำปรับจูนเครื่องยังให้พร้อมให้เฮ็ดคลิปให้พร้อมนะครับผมก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นจักหน่อยเนาะตามใจลูกค้านะครับเลยเบิ่งของแถมก่อนมีหยังเนี่ย ของแถมครับ ก็เหมือนเดิมครับของแถมนี่ครับมีโซ่เป็นโซ่3 8 P ขนาดเล็กครับเป็นโซ่ของไอ้ปาจิโร่เขาเลยครับ นี่กระรอนโทรมันที่เอาผมมาให้เบิ่งเมื่อกี้ครับ มีบาร์ครับเป็นบาร์11 15 นิ้วเป็นบาร์ของปาจิโร่ครับเป็นบาร์หัวเฟืองเนาะ ครับขนาดที่เป็น15 นิ้ว บาร์สั่นครับบาร์นอกบาร์หมกคนละปืน นี่เทียบกี่บาร์ครับ เทียบกี่บาร์ก็ยัง สแกนว่าเป็นปาจิโร่ได้พี่น้อง ปาจิโร่ แล้วก็มีอย่างนะครับอันนี้เป็นฝาบังคับบาร์เนาะฝาของบังคับบาร์ อุปกรณ์ของแถมครับ ครับ ที่จริงคลิปสไตล์นี่ผมเคยเห็นลงหลายแหละแต่ว่า ผมก็ยัน FC เบื่อดอกเฮ็ดดูโหดเนาะอันนี้เป็นปากฉลามเนาะ คือว่าหางปลานะครับมีปลาเก๋ง มีครับปลาเก๋งหัวทอง มีบล็อกขันบากับหัวเทียนครับ ตัวปรับจูนคาบูครับ ดูมั่วๆแล้ว ครับของแถมก็มีบุกิยางพี่น้องครับเจ้า ซื้อไปใส่บาย่างแต่ผมไปหาซื้อบาย่างเรื่อยๆครับ นะ นี่ครับหนังสือคู่มือครับผมแล้วก็มีไอ้ หางเลย เดี๋ยวก่อน
อ้าว
ท้ายแล้วก็เปิดเบิ่งก่อนครับ เมื่อกี้รถโฆษณาขายของแล่นสากมากครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ YouTube เขา ผมเลยเปิดเบิ่งก่อนผมติดตามต่อช่วงที่ว่าเสียงเพลงเขาเมื่อกี้ เขาตอนไหนวะ ยังว่าหัวเนาะ
อืม
ยังคนมากเลย ซื้อคู่มือครับผมแล้วก็มีไอ้ เดี๋ยว เอาตอนซื้อคู่มือเนาะ โอเค เดี๋ยวตัดท่อนที่ว่ามีเสียงเพลงเขาเมื่อกี้ครับ โฆษณาขายของมัน
เนี่ย
คือว่าเพลงเขามีลิขสิทธิ์ คันเฮา การเสียงเพลงมันมาเข้าในคลิปวิดีโอเฮานี่ คลิปวิดีโอเฮานี่ จะโดนลิขสิทธิ์เพลงครับ ผมสิบอกต่อจากตอนเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ผมบอกถึงไอ้เรื่องอะไรวะ เดี๋ยวบอกหนังสือคู่มือต่อดีกว่าเนาะ เอา 5 4 3 2 แอคชั่น ครับ เดี๋ยวจะมีหนังสือคู่มือมานำครับ ครับ หนังสือคู่มือ บ่มั่นใจว่าแน่นบ่ ครับผม อ่านเลยครับ อ่านเอาครับ อ่านเอา ครับ โอเค ต่อไปก็มีอย่างเนี้ยล่ะ เบิดแล้วครับ นะ ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเบนซินแล้วก็สิปรับจูนนะครับ ก็สิเร่งเครื่องให้ฟังเนาะครับเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนปรับจูนเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
คือว่าตอนนี้ต้องอันนี้มาตามเบิ่งงานวิธีการถ่ายทำของผมนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ ผมก็สิเอาขากล้องลง เมื่อกี้สิตัดต่อเอาช่วงนี้ไปใส่ครับ ช่วงที่ว่าปรับจูนนะ ปรับจูนเครื่อง เพราะลูกค้าเขาว่าให้ปรับจูนเครื่องให้นำ เขาต้องหาเบิ่งมุมกล้อง เบิ่งทาง เบิ่งทางมันว่าทางนี้มันแจ้งครับ ทางนี้โอเคบ่ เบิ่งก่อน น่าจะโอเคอยู่ ตั้งกล้องมานี่ครับ นะ รถโฆษณาขายของ เป็นมัน 5 4 3 2 แอคชั่น ตึ๊บ โอเค นะครับ เดี๋ยวปรับจูน เป็นหยังผมถึงต้องเปิดกรองอากาศนี่ออก เพราะว่าผมแนมบ่ค่อยเห็นนะครับเนาะ ที่จริงบ่ต้องเปิดออกก็ได้นะครับ ปรับจูนเลยก็ได้นะ ตามหลัก ปรับจูนเลยก็ได้ เพราะว่าเฮาปรับจูนแล้ว จั่งใดเฮาก็ต้องว่าใส่กรองอากาศอีกคือเก่าครับ ถ้าเฮาปรับจูนพร้อมกันแล้วแบบนี้เลยก็ดีครับ คือว่าทีเดียวจบเลย บ่ต้องมาปรับลำไร โอเค ผมสิให้เบิ่งนำนะครับ อันนี้ผมสิบ่ซูมภาพให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปสไตล์การปรับจูนเครื่องนี่หลายแล้ว ผมสิเว้าฟังซื่อๆนะ รูนี้เป็นตัว H นะครับ หรือว่าตัว High นี่ครับ ก็หมุนขวาสุดเลยนะครับ หมุนขวาสุดเลย หมุนขวาสุดเลยครับ ก็ผมสิจำฝั่งด้านนี้เป็นตัวมาร์ก เอาสายตามาร์กไว้ครับ ผมสิจำเป็นหลักในการหมุนเนาะ ผมสิหมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่สองรอบเต็มนะครับ หมุนด้านซ้าย ชึบ นี่นับเป็นหนึ่งรอบครับ หมุนอีกสองรอบครับ ประมาณนี้ ตัวไปเป็นตัว L ครับ หรือว่าตัวโลครับ หูฝั่งในเด้อ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้ ก็หมุนขวาสุดก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ เนี่ย ก็หมุนขวาสุดเลย บริษัทที่ปรับมันจะลอกสร้าง บ่ต้องสนใจเนาะ ตั้งใหม่เลยครับ เลยครับ ตั้งใหม่เลย ลิ้นพันกัน <laughs> ดินรั่ว เอาไปเอาแค่ตึงมือเด้อใจฝืนเด้อครับ นี่ตึงมือเลยครับนะ ผมจะเอาฟังนี่เป็นตัวมากใส่ตามาคือเก่าครับนะผมจะหมุนไปด้านซ้ายเด้อ จืบนี่หนึ่งรอบครับผมจะเจียวทั้งหมด3รอบเนาะ สองรอบอีกรอบหนึ่งจืบนี่3รอบผมจะเพิ่มอีกนิดนึงประมาณนี้ครับ3รอบกว่า ต่อไปครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวปรับคันเร่งนะครับนะหมุนขวาได้หลายเลยครับให้มันสตาร์ทติดก่อนเขาเพื่อจะหมุนกลับขึ้นมาอ่ะ โอเคเนาะที่นี่ก็เติมน้ำมันครับผม นะครับ ใส่กรวยเข้าไปครับ น้ำมันนี่ที่จริงผมอยากให้ใส่เป็นเบนซินแท้ๆนะครับแต่ว่ามันหายากเนาะ แต่มันส่วนมากก็เดี๋ยวนี้จะเป็นแก๊สโซฮอล์นะครับจะใส่เป็นแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์95สีแดงนะครับสีแดงอันนี้ผมผสมผสมด้วยครับนี่ผสมอัตราส่วนผสมอยู่ที่20 ต่อ 1นะครับ ใส่ไปประมาณหนึ่ง ผมมักเติมมันมักหล่นไปพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เบรกเบรกเบรก <laughs> หล่นบ่ โอ้ อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่งครับมันยังพอได้ถ่วงหัวกะโหลกดีวันไหนครับ อีกนิดเดียวครับพอเอาละ นี่ครับผมเติมประมาณนี้เนาะ อ่ะปิดฝาครับปิดฝา ครับมาที่นี่ก็ ทำการสตาร์ทครับผม สตาร์ทเนาะ ผมจะหันทางนี้เนาะครับนะให้เบิ้งทางนี้เนาะโอเค ก็เปิดสวิตช์กันครับผมเดี๋ยวจะเอาไอ้พื้นฐานจะเนาะคลิปไปเนาะ ครับมือใหม่ที่ได้เบิ้งเข้าใจ เปิดสวิตช์ขึ้นดันขึ้นด้านบนเด้อดันขึ้นด้านบนนะครับตับแบบนี้คือการเปิดนะครับนะแล้วก็ดึงโชคออกไม่สุดเลย แบบนี้ครับมันจะดังแก๊กนะครับผมนะ ดึงโชคค้างไว้เลยครับบัดที่นี่ให้สตาร์ท ดึงไปเรื่อยไปเรื่อยเลยครับจนกว่าเสียงเครื่องดังคือยังติดเขาก็ยังมากำคันเร่งตัวนี้เพื่อให้โชคตัวนี้ตีกลับออกไปนะครับ มาลองดึงมันครับนี่ ขออนุญาตเอาตีนเหยียบ อันหัวปตีนที่สวย <laughs> ปิดไปก่อนก็เห็นหัวปตีนข่อย <laughs> เห็นบ่ บ่เห็นเนาะ <laughs> เอาดึงครับ 1 2 3 4 5ถ้าดังแบบนี้คือว่าเสียงเครื่องติดๆเลยเนี่ยก็ให้กำเขาเร่งครับนี่กำนี่เด้อ ปั๊บอันนี้มันสิฝืนๆเนี่ยดอกเพราะมันของใหม่เนาะ กำเขากดนี่ครับให้ว่าเขาไปแล้ว ให้ใส่น้ำมันน้ำมันเครื่องหยอดตัวไหนก็ได้เด้อครับทำฝืดตัวนี้ บีบใส่มันนี่ครับบางช่วงเนี่ยนะ โอเค เข้ากำเขานี่แล้วมันจะอยู่ในลักษณะเปิดแบบนี้ครับนี่ รีดทองเหลืองเห็นบ่ มาที่นี่กะสตาร์ทเลยมาที่นี่ครับ ติดเลยมาที่นี่ติดเลย เอาเลยครับ ครับไอตัวเห็ดฝั่งนี้ผมหมุนเข้ากลับเข้าไปด้านขวาอีกรอบหนึงด้วยครับเมื่อกี้นี่ ก็เท่ากับว่าตัวเห็ดตอนนี้อยู่ในตำแหน่งหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบเต็มเลย ส่วนตัว L ด้านในนี่ ผมบ่ได้ขยับอย่างมันครับเอาไว้อยู่ที่3รอบพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนขึ้นอีกหน่อยหนึ่งก่อน เมื่อกี้ผมเปิดไป3รอบรอบกลัวๆเนาะผมจะหมุนขึ้นให้มันอยู่ที่3รอบพอดีเลย ครับประมาณนี้เนาะ ครับประมาณนี้ โอเคอ่ะเราสตาร์ทไหมครับ บัดทีนี้ก็จริงๆแล้วนี่ครับก็ต้องใส่กอยเอ้ยไม่กอยกอยมันแนวกินเนาะ <laughs> ใส่กรอง <laughs> ใส่กรองออกไปครับนะ กรองอันอากาศครับนะ ใส่ฝาปิดเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทใหม่ทีหนึ่งครับเพราะว่าเขาปิดไอ้ครอบตัวนี้ออกไปแล้วระบบอากาศระบบน้ำมันนี่มันสิเปลี่ยนไปนิดนึงครับเขาต้องปรับเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็เวลาไปใส่งานไปใส่บาร์ใส่โซ่เนี่ยก็ต้องปรับเพิ่มอีกเด้ครับบ่แม่นว่าผมปรับให้แล้วเลยบ่แม่นเด้ครับเจ้าซื้อผมไปน่ะเจ้าต้องไปปรับจุดอีกนิดนึงนะครับ ปรับหาอีกนิดนึง โอเคผมสิสตาร์ทเด้อเปิดซิกครับลองมึง ถ้ามันดังแบบนี้นี่แสดงว่ามันปิดตัวอากาศเกินไปหรือว่าตัวเห็ดอ่ะมันปิดมันหมุนขวาเยอะเกินให้เฮาหมุนขยับ หมุนมาด้านซ้ายอีกทีเด้อ หมุนไล่หาไล่หาจนกว่ามันจะอยู่ดังบอดบอดบอดนะครับ บอกไปน้ำดับไปน้ำสตาร์ทไปน้ำเนาะเพื่อเป็นความรู้สำหรับมือใหม่เนาะ ตอนนี้เท่ากับว่า ตัวเฮดตัวเนี้ยครับ ผมหมุนเอาเข้าด้านขวาเพิ่มอีกครับเป็นรอบกว่าๆเกือบรอบครึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้นี่ผมหมุน ถอยมาด้านซ้ายอีกครับอยู่ที่3รอบกว่าๆคือเก่า บัดทีนี้เป็นเจ้าซื้อผมไป เจ้าไปใส่บาร์ จะไปปรับเพิ่มอีกเด้อ ผมสิปรับให้เจ้าแค่นี้นะครับ อันนี้ผมปรับนี่ยังบ่แฮงเลยนี่ครับ ยังบ่แฮง คือว่าผมปรับให้สตาร์ทง่ายไปก่อนไงนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ครับ เดี๋ยวตัด แล้วเดี๋ยวจะส่งให้มันนี่นะ อาจารย์ไปตัดเอา
นะครับเนาะ ก็ได้ความรู้ไปนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ พี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ เฮากำลังหัดนะครับเนาะ ก็ติดตามอาจารย์ปรีชาร็อคแอนด์ลาวนะครับ ก่อนจะส่งของให้ลูกค้าและเช็ครายละเอียดส่ำใดนะครับ มันขัดข้องหม่องใดก็เข้ามาชมได้ครับผม ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ